พี่จ๋าชวนหน่อย
มันต้องใส่โค้ดอ่ะนั่นอ่ะให้สำหรับทีมงาน
เฮ้ย โค้ดอะไร M I M K interface แม่งทำให้ผมนึกถึงเกมในแท็บเล็ตเมื่อก่อน Join Sorcerer หรือว่า Warlock ไอ้เหี้ยให้เลือกฝ่าย
คือคืออะไรวะ หรอ
ให้เลือกฝ่ายพี่
และ Sorcerer กับ Warlock มันต่างกันยังไงอะ
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่กูชอบ Warlock ไอ้สัตว์
ไอ้กูชอบ
เฮ้ย
เฮ้ย
Sorcerer เฮีย
เฮ้ย นี่ดูดูเลยชุด Warlock ของกู
เฮีย
เหมือนชุดนอนเลย
กูจะยูอาร์มาสเปเชียลไอ้สิ
ไอ้เหี้ย <laughs> เหมือนชุดนอนนะมันก็ต้องสองสองหรือเปล่าวะมา
เออเจอกูไอ้สัตว์เฮ้ย
เอ้ยอยากแพ้เหี้ยอะไรล่ะมามาจอมเวทกากๆไอ้มึงไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยมัน มันทำมันทำไอ้นี่ได้ด้วยว่ะมันทำแบบมันทำธงได้ด้วยกูกูรูปควยเลย
เฮ้ย ไอ้ให้เป็นสัญลักษณ์ไอ้ดี
ยังไง พี่ก็ดีอยู่
ไปไม้
พี่พี่
<laughs> ต้นพริกต้นพริก
อ๋อต้นพริกเออมันคือต้นพริก นี่นี่เงาด้วยเป็นไง
<laughs>
นี่นี่ของพวกกูเสร็จแล้วเป็นต้นต้นพริก
เอ้ย เอ้ยนี่นี่ล้อมล้อมเหลี่ยม
เออ ไอพี่กดเลยมันจะได้ทำธงทุเรศทุเรศ
ทงพวกมึงเสร็จยังไม่ต้องทำเยอะเดี๋ยวก็แพ้
เออเจอพวกกูไอสัตว์มึงเจออาอีอูเอโอคาคิคุเกโคแน่แม่เย็ด
มันมันให้ชิงธงกันเหรอ
ไม่แน่ใจพี่ลองลองเล่นลองเล่นสักตาหนึ่งอะหมดเรียนรู้ไป
เออว่ะ
หุย
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
โอ้ยเฮีย
ไอ้เชี่ยอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คัมภีร์อ๋อมันต้องใช้ไมค์ในเกมเหรอ
มันต้องใช้ไมค์ในเกม
เฮ้ยปิดปิดไมค์ Discord ดีกว่า
Magic Missile
ซุปบอ
อย่าแค่พี่
ว้าว
พี่พี่ต้องอ่านนะเว้ยพี่ต้องอ่าน
Magic Missile
เอ้ย
ว้าว
อย่างงี้ดิให้มันได้อย่างงี้ดิวะ
Missile Magic
ฮะ Magic Missile ไอ้เหี้ยนี่เป็นไง
อาร์ พีจี Missile
กด Q เพื่อดู map พี่ตอนนี้เราเราอยู่
ใส่
map
Missile Magic Missile
อย่าเค
เฮ้ย
ออกมาเหมือนเยี่ยวเลย เยี่ยวม่วงด้วย
Magic Missile
อันนี้อะไรวะเนี่ยกูอ่านไม่ออกไอ้สัส
เฮ้ยเปิดก่อน เฮ้ยมีของในกล่องว่ะ
Fireball
คริสตัล เฮ้ยพวกมันมาแล้วเปล่า
ไหน
อ่ะมึงทำเหรอ
ไม่ผมทำพี่เมื่อกี้
มันมันเปิดหนังสือยังไงวะ
อ๋ออ๋อหนึ่งสองสามสี่ใช่พี่หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ กูอ่านไม่ออกอ่ะ
ผมอ่านออก มันมี Magic Missile มันมี
วอร์มวอร์รอด
มันคือ Black Hole มันคือ
วอร์รอด
Wormhole Wormhole พี่
เหรอ Wormhole วอร์ Wormhole
Wormhole
Wormhole หรือว่า skill ยังไม่พอ
นั่นดิ
ไอ้เชี่ยนี่คืออะไรอ่ะโอ้โห
กูอ่านไม่ออกไอ้สัตว์
คอมกู ไอสกีมหรือว่าที่อ่านไม่ออกเรายังไม่มี skill เรียนรู้เปล่าวะมันก็เลยดูแบบ
ใช่เหรอ
ดูแบบอ่านไม่ค่อยออก
แล้วพวกมันอยู่ไหนวะเนี่ย Magic Missile
เราต้องไปชิงธงเหรอ
ก็ได้อยู่นะ คิดว่านะพี่
กูว่าน่าจะมีอันเดียวอยู่
อ่าไม่รู้เหมือนกัน
ไฟโบ เฮ้ย
อุ้ยเฮียพี่เจ็บ
โคตรแรงเลยว่ะ
<laughs> แรงดิเจ็บด้วย
เฮ้ยกูว่าไม่ต้องเรียนรู้อ่ะมันอ่านได้เลยอ่ะ
มันอ่านได้เลยแต่แค่
แค่มันอ่านให้ถูกอ่ะ
มันแปลว่าอะไรวะเนี่ยนี่พี่ถ้าถ้าเรา
Freeze Freeze
นี่พี่ถ้าเรา
Beam เฮ้ย
อุ้ยเชี่ย
อะไรวะ
ใช่หรอ
พูดอะไรอ่ะไม่รู้
Freezer Freeze beam
Beam เหรอ
Freeze Freeze พี่
อ๋อ freeze
ไอ้เหี้ยอ่านไม่ออก
ไอ้เชี่ยกูเห็นตัว F ข้างหน้าเนี่ยน่ากลัว
ใช่ป่ะโอเคโอเคผมเข้าใจละ
Wormhole Wormhole เฮ้ย เอ้ยกูไม่อ่านแล้วไอ้เหี้ยกูใช้อันอื่นก็ได้
<laughs> กูไม่อ่านอะไรไอ้เหี้ย อุ้ยพี่เราได้
เฮ้ยเราต้องไป
ของกินพี่
ไหน
นี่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 ผมเอาเห็ดมาให้พี่คนนี้แล้วเขาได้ของกิน
ทำอะไร กินไงกินไง อ๋อ
เป็นไงพี่
เฮ้ยเราต้องไปหาไอ้ไปสู้พวกมันมา
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่ไหนวะ อะไรหรือเปล่า
ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
เครื่องโมก่อนเครื่องโมก่อนดูรัดราว
โอ้โหผมอ่านเหี้ยอะไรไม่ออกเลยพี่แม่งโคตรโง่อะผมอยากจะ ผมอยากจะยิงคนแล้วอ่ะพี่อยู่ไหนวะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงแล้วนะพี่ เฮ้ยกูได้ยินเสียงแล้ว
เฮ้ย
อยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนั้น
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
มึงเอาเอามึงเอาเหรอ
เอ้ยมาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันวะ
ไฟโบ
โอ้ย
เฮ้ย ว้า
fireball
วว้าวมึงสู้กูได้เปล่า
fireball
หุ้ยมืด
นี่ไงสัตว์
ว้าวมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วไฟโบ
เอาเลยก็ <laughs> คิดที่อะไรไม่ออกบอก fireball ไอ้
ไฟโบไอ้เหี้ยไม่เอาให้กู ไฟโบ
ว้าวเฮีย
ไฟโบ ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ไหนไหนไหนมึงมาไอ้สัตว์
มันขึ้นมาแล้ว
คิดว่ากูหวั่นบ่
วอร์มไฟ
เออ <laughs> เวทลั่นได้ด้วยวะเฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ไฟบอล
ไฟโบ
เฮ้ยอ้า
อู้อู้อู้หล่นหล่นหล่น
พี่เบน พี่เบนพี่
เอาเอาเอาไอ้เชี่ยฆ่าตัวเอง
พี่เบนกูแตก อยู่ไหนกันวะ
ไอ้พี่แตก ไม่ได้
ไอ้บอม
ไฟบอล
เฮ้ยโอ้โห magic missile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 
อุ้ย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 
ตีไง
freeze
magic missile
น่ากลัวชิบหายเลยวะ
อุ้ยมึงจะพาย freeze ไฟบอล magic missile
ไอ้ magic missile นี่ไง
magic missile
นี่ไงสัตว์ ว้า โดนกู้แล้วแล้วไงต่อ
เราต้องไปยึดฐานมันหรือเปล่ากูอยู่ข้างนอกอ่ะ
เออว่ะ เชี่ยพี่พี่มาแล้วแป๊บนึงผมชักชักธงก่อนพี่ขอชักแป๊บ
ไปไปไป เฮ้ย ไอโลโลวะ
อยู่แถวนี้นะพี่
ไอเสียงไอเด็กเชี่ยนี่ต้องอยู่แถวนี้แน่นอน
มันอยู่แถวนี้นะพี่
โล Fireball
Magic Missile อ้าวไอ้เหี้ยคนละคำถาม
Magic Missile
Fireball Missile
ไม่โดนหรอกไอ้พวกโง่ไม่โดนหรอก
Fireball Fireball Fireball
Freeze
ไม่โดนหรอก
Fireball
ฟีด ควายเอ้ย โล
Magic Missile
โอ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ฟีด
Magic Missile
เอ้
ว้า
ย
Magic Missile
Fireball
Magic Missile อ้า
Warm
เชี่ยกูโดนลุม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 
Warm
Magic Missile
โล
ทำไมมันออกเป็น fireball วะไอ้
โล อ๋อ
นี่เป็นพี่นะพี่เปล่าถ้าเป็นพี่ชูไฟ
ใช่
Magic Missile
ใช่แล้วกูเอง
อ๋อ
Fireball Magic Missile
ไม่มันอยู่มันอยู่ข้างล่างกันนะพี่
Feed
Freeze
Freeze
โอ้คือคือคือแข็งแข็งแข็งกูแข็งไอ้เหี้ย
Fireball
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 ว้ายเดี๋ยวใครมา fireball ข้างตูดกู fireball นี่ไง
อ้าว
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เอาธงพลิกเราโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูเหมือนกูโดนดูดกูเหมือนกูโดนดูด
เออ
เฮ้ยกูปิวเปล่าวะ
เออ เรียบร้อยยึดธง
เออสวย
โอเคพี่เราต้องไปยึดที่ต่อไปแต่ว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงไอ้เชี่ยพี fireball ไอ้เหี้ย
Fireball
ไอ
Fireball
้
ไม่
Magic Missile
Magic Missile
Fireball Fireball
อุ้ย
Fireball นายเฮีย
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
Freeze
ฮ่า
Magic
Freeze
ฮ่ามึงโดนแน่
Missile
Freeze
มึงโดนแน่
Magic Missile
Freeze Magic
Fireball Fireball
โอ้ย
Fireball
Fireball Fireball
แข็ง
Fireball
Fireball Fireball
Fireball Fireball Fireball
Magic Missile
Fireball Fireball Fireball
Magic Missile Magic Missile
Freeze Freeze Freeze
Fireball
ไอ้สัตว์
Fireball Fireball
Freeze
Fireball
Fireball Fireball ให้กู Fireball กูจะตาย
ไฟ Fireball
Magic Missile
แล้ว
Fireball
Magic Missile
Freeze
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 Freeze ไอ้เหี้ย
Freeze
Fireball
เหี้ย Freeze ไอ้เหี้ยไม่เป็น freeze ไอ้สัตว์ไป
นี่ไง
Fireball
Magic Missile
นี่ไง นี่ไง เอา
Fireball
Magic Missile
Fireball
อ่า เออ เหี้ยอะไรเนี่ย กูตะโกน fireball จนคอจะแหกแล้วไอ้สัตว์
มั่งไม่ออกให้กู เราลองไปเรา tag team สี่ไปสู้คนอื่นไหม
เอาปะล่ะ
ไหนวะไม่เห็นมีใครมาเลย
ไม่มีใครเข้ามาเฮ้ยมามามามีคนมาเหี้ยมีคนมา
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เลเวลแปดไอ้สัตว์
อีกสอง ไม่เป็นไรหรอกยังดีกว่าแปดสิบแปดนะเมื่อกี้
อุ้ยมามาครบมาครบไอ้เหี้ยมามามึงเจอกู
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วไปเลย เราเอาฝั่งไหน
ไปไหนอยู่ไฟไหน
ซ้ายไหม
ผม
ซ้ายอ่ะ
sorcerer ไป sorcerer ไป
เฮ้ยไม่ออกไม่
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยครบแล้ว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 โอเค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 
ออกนี่ไงมาแล้วมาใหม่แล้ว มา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 
เจอกูไอ้สัตว์
ไป
โอ
โอ้้ปิด
ว้า
Magic missile
ช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย
Magic missile
ปักธงปักธง
เออ
อ่ะ
เอ้ยอย่ายิงใส่กันนะเว้ยเยี่ยมมัน
แล้วธงเป็นเหี้ย
Magic
เจ็บ
อะไรเนี่ย
Missile
Magic missile
เออ
ทำไมธงมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ
Magic missile
เพราะว่าเราต้องไปยืนอยู่ข้างในพี่ให้มันแบบชักจนสุดเนี่ยเนี่ยเออ
เฮ้ยตรงนั้นคือใครอ่ะ
ฮัลโหลเฟนฮัลโหล
แสดง
Magic Missile
ไฟบอล
Magic missile
Fireball
Fireball
มันไม่ตาย
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่รับผมแล้วอะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ ทำไมตัวมันแข็งโป๊ะอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ น้องฮัลโหล
เหี้ยขโมยบ้านก่อน ขโมยบ้านก่อน
เออกูฉวยโอกาสเลย ไหนพี่ไหนพี่เฮ้ย
อ้ากูโดน
Fireball
ฮัลโหลฮัลโหล fireball fireball
ไอ้เหี้ยเรียกไงวะ
Fireball
เฮ้ยเฮ้ยหยุดอย่าขยับ
ไฟบอล
หยุดอย่าขยับ
Magic missile
หยุดนี่ตำรวจ
Fireball, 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 fireball,
เฮ้ยหยุดอย่าขยับหยุดนี่ ตำรวจ
เบล
fireball, fireball.
ไฟบอล
Magic Missile Magic Missile
Freeze, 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 freeze. Magic missile, magic missile, magic missile.
<laughs> ไอ้ เหี้ย กู Magic Missile แล้วทำไม
What the fuck?
black hole แม่งอ อกมาวะไอ้สัส
Freeze freeze freeze
หยุดอย่าขยับ
Freeze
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 freeze freeze freeze
ไม่ใช่ ไม่ใช่
freeze
ไม่ใช่
freeze
Why you guys here, bro?
ไม่ใช่
ไฟบอล
ไรโบ
Fireball
ไรโบ
<laughs>
Fireball, fireball, fireball.
สู้กับเรียด
Magic missile
สู้กับเรียด
Magic missile
Magic Missile แม่งเพิ่งมาออกตอนทุกคนตายห่าหมดแล้วเหลือเชื่อวะ
Fire.
ฮัลโหล สวัสดีครับ
Freeze.
ฮะ no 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 I'm not gonna freeze bro
Freeze.
no no ไม่เอาไม่เอา <laughs> I will show you
I got gangbang, bro.
Avada Kedavra ไอ้เหี้ยไม่ออก
Fireball, fireball.
<laughs> Magic Missile
Magic nigga, magic nigga.
Bro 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 don't say that shit
Fire.
<laughs> Avada Kedavra
Magic missile. Freeze, freeze, freeze.
อ่ะ
Let's go.
ยึดธงหน่อยดิยึดธงหน่อยดิ
เฮ้ยมีคนมา
ยึดธงหน่อยยึดธงหน่อยยึดธงหน่อย
ฮัลโหล เฮียยี่เฮียยี่
ทำไมเสียงมันดังจังวะ
<laughs> What the hell ไอ้เชี่ยทำไมเสียงพี่เบนแม่งดังจังวะ เฮ้ยระวังเอือ Fireball
Freeze.
Freeze
เดี๋ยวกูจมกูจม
This is the police Freeze This is the police
Bubble.
Freeze Freeze Drop on the ground Freeze
Freeze. Freeze.
Freeze. Fireball.
Bubble.
Bye bye.
<laughs> กูไล่ไปไม่ออกอ่ะ <laughs> ช่วยกูด้วยกูไล่ไปไม่ออกอ่ะ
ไป อะไร freeze เนี่ยพูด freeze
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 ไอ้บอมโดนกบยักษ์แตก
ไอ้เหี้ยทีงี้ออกไอ้สัตว์
กูมืด มืดมาก
<laughs> เราต้องต้องเปลี่ยนสำเนียงเป็นแบบนั้นด้วยเหรอวะ
Thunderbolt.
เอ้ย what's up bro what's up bro เอ้ย what's up bro what's up bro
เฮ้ย ฮัลโหลกู ฮัลโหล โอ้ fireball
อ้าวตายเองอะ
fireball
oh no oh no
เฮ้ยหนังสือเวทมนต์อันใหม่
ไหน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 
อ่านว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยโห
มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
ออร่าทองเลย
เฮ้ยไหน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  เอามาดูมาดูเอามาดูมาดูมาดู
มันอ่านว่าอะไรวะ
อ๋อ Thunderbolt
โอ้ยหู
เฮ้ย
มันคือ Thunderbolt เว้ย
เฮ้ยเอาเอาเอามาให้กูเอามาให้กู
ทิ้งยังไงอ่ะ
แต่กู thunderbolt เอง กูจีกูจี
อ่ะ Thunderbolt ใส่มันเลยนะ
thunderbolt
อ้าว
thunderbolt เฮ้ย
Fireball.
Fireball
Fireball, fireball.
magic missile
ไม่เอาไม่เอา
อ่า
ไม่เอา
Please
อย่าเพิ่งกูยังเล่นไม่เป็น
magic missile Fireball.
แป๊บนึงกูเล่นไม่เป็น
Please
Fireball
Fireball.
Fireball
เดี๋ยวไม่กูไม่จับแป๊บนึงกูต้องสำเนียงไหนเนี่ย
What the fuck? ไม่ใช่ไม่ใช่
Fireball
Freeze
Fireball
Fireball.
ไม่ใช่ไม่ใช่
Freeze bitch Freeze ไอ้เหี้ยไม่ออก เวทกูไม่ออกอย่าอย่าเพิ่งมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง hold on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 
อ่ะ
No.
Divine Light.
เป็นคนไทยเมื่อกี้แก๊งคนไทยที่ที่เราไปตีเออมันพูดอยู่มันตายมันตายเว้ยมันตายเว้ยเฮ้
ตลอด
มันยิงมันยิงแล้วมันใส่กูอ่ะแล้วมันบอกว่าเฮ้มันตายเว้ยมันตายเว้ยเฮ้
แม่งคนไทยกันหมดอะในเนี้ยกูว่าไอ้เหี้ยทำไมกูไล่แล้วมันไม่ออกวะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันดีเลยเว้ย
โอ้ทุเรศอะ Fireball
เอาของมาครับเอาของครับไอไอพวกซุปนี่ทำอะไรได้วะ
Fireball
มาเลยเหรอ
มันเป็นบัฟให้เรามั้ง
อ๋อคือเวลาเราจะใช้เวทอะเราต้องไอ้นี่ปะเราต้องเปิดหนังสือหน้านั้นก่อนปะ
ใช่
ใช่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 
ไอ้เหี้ยกูก็ไล่ไปเหอะ
ใครขโมยของกู Freeze
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Magic Missile
Fireball magic missile
โอ้ยโอ้ยโอ้ย please
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Fireball
กูเล่นเป็นไรสัตว์
Magic Magic Missile
Freeze
กูเล่นเป็นแล้วนะ freeze
Fireball.
freeze
Fireball
Like,
Fireball.
divine light.
Magic missile.
ไอ้
เฮ้ย
magic missile
ขอบ้างดิ magic missile
I will go bro.
Magic miss. Ah, fireball.
fireball
I miss you จุ๊บจุ๊บ
Magic Missile
Freeze
bro.
Freeze
magic missile
Magic missile Magic missile
Freeze
Magic Missile
magic missile
Run for your life.
Freeze
กูเล่นเป็น
Fireball.
Magic Missile
แล้ว fireball
Magic missile
Fireball!
fireball
Fireball!
bitch <laughs> oh shit
Fireball Fireball
เอ้า
ตายแล้ว
ใครมันยิงกันเองวะเหี้ย
ยิงกูดาพี่อ่ะ <laughs> เอ้ยกำรน where your friend?
Fireball, bro! Fireball! Fireball! <laughs> Fireball!
เอ้ ย calm down calm down man calm down we need to find our ally first okay?
Okay, okay.
เฮ้ยช่วยกูด้วยเอล เอลเอลเอล
Freeze
อ่าแบล็ค
สู้กับเลียด
Fireball
Please.
เอ้ย เอ้าไอ้บอมอ้าว
<laughs>
ไม่
เอ้ยกูรักเกมนี้ว่ะ
ไปไหนอ่ะเมื่อกี้เห็นอยู่แถวนั้นน่ะ
Freeze.
หน้าเฮ้ย
เฮ้ย
Freeze.
เฮ้ยเล่นเป็นแล้วนะเว้ย
กูยังไม่ได้พูดเลย
Fireball
magic ไอ้เอ้า fireball fireball ว้าว fish
Magic Missile ปิ้ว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  motherfucker
fish แข็งดิมึงแข็งแข็งให้ กูแข็ง fish fish
Magic Missile Magic Missile
fish
ทำไมไม่ออกอ่ะน้อง
fireball เอ้ยเอ้ยอะไรวะ magic missile magic missile
Magic Missile ไอเชี่ยพอกูใช้สำเนียงไทยแล้วแม่งออกว่ะพีท
โอ้
ไอ้มีของเปล่า ดมดิ ไม่มีนี่โอ้ย
มึงขโมยกูอ่ะไอ้เหี้ย
ฮิล
เฮ้ยมีฮิวด้วยเหรอ
มีฮิวบอกไม่มีไม่มีพูดไปงั้น
เฮ้ยกูรู้แล้วอันนี้นี่นี่นี่โว้
ฮะ
โว้ โว้
โลต้องต้องโลกับวอร์ม
โว้
เอ้ยอันนี้ธงเราทำไมธงเราแปลกๆจังวะ
Blink
วอร์ม
เวิร์มเวิร์มเวิร์ม
โอ้ เชี่ยกูรู้แล้ว
เกม
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
วอร์มวอร์ม อะไรวะ
เวทเวทใหม่เวทใหม่เวทใหม่เออมันมีนี่เว้ยมันมีหมู่บ้านคนแค้อยู่ตรงนู้นน่ะเอาของไปแลกกับมันแล้วเรา
ไหนอ้าว
อ๋อ
จะได้เวทใหม่เว้ยกูได้เวทมาสองเวท
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเอาอะไรไปแลกวะ
โอ้แล้วเอาของอะไรไปแลก
ดูกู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  blink เป็นไง
ไอ้บิช
อุ้ย
ไอ้ไงไอ้เหี้ย
บีช
โร บิช
bitch <laughs> ไม่ใช่อะไรเหี้ย
โอ้ประตูวาร์ปไปบ้านเราอันหนึ่งแล้วก็เอามาไว้ที่
rock
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
What the fuck อะไรวะ
โอ้เวทใหม่กูเองอะครับพี่
เอ้ยกูอยากได้บ้างอ่ะกูอยากได้บ้างอ่ะ
เอ้ยไม่เว้ยมึงก็ต้องเอาของเอาของไปแลกอะเออไอ้นี่เว้ยไอ้ของ
อะไรไปแลกวะอะไรไปแลกวะ
ของของจากไหนอ่ะ
ที่มัน ของที่มันได้จากบ้านอะ
เฮ้ยสตูสตู
เอ้า
โอ้ยแล้วไอ้เหี้ย
ไฟบอล
มันไม่ห่วงของห่วงสตอเวอร์มา
ไฟบอล
ของที่อยู่ในกล่องจากที่บ้านเอามาแลกก็ได้เว้ย
อยู่ไหนวะทำอะไรกันเลย
เอ้ย what's up bro
เออใช้ไปหมดแล้วไง
อย่าทำอะไรกันเลย
เฮ้ย bro what's up นะฮี
เอ้ย what's up what's up
เฮ้ยไป อยู่
ใครมันตีอะไรกันวะ ใครมันตีอะไรกันวะ
ไปบอก
เอ้ย what's up bro
ไอ้ don't laugh don't laugh to me you laugh you laugh
rock <laughs> ไอเชียโคตรเท่อะกูโคตรชอบเลยวะ <laughs> มามาไว้อะไรมาก็ได้มา วิส ว้าวโอเค
ไปละ
เฮ้ยดูนี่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 วิส
เอ้ยกูอยากได้เว้นใหม่
เฮ้ยอะไรอ่ะหาคนเหรอ
มันจะตามหาศัตรูให้เว้ย
อ่ะไปหาเว้นใหม่กัน
ไปไปไปตามมันดิ
ไปวะรอเฮียอะไรอ่ะ
blink
มันไปทางไหนก็ไปทางนั้นดิ
เดี๋ยวกูเปิดประตูมิติเงาก่อนนะ
Yo, yo, yo.
Blink.
Yo, can you read this?
What? Read what?
What the freak? Can you can you read this?
Read what?
This, this.
It's it's called freeze, man. Freeze. Yeah, yeah, yeah.
Oh, oh, what is it? What is it? Freeze?
Not for me, bitch.
Oh, okay, thank
<laughs>
thank you, thank you, thank you, thank you.
Okay, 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 okay.
You know I'm not on the same team as you, right?
Yeah, yeah, yeah. We not on the same team.
Yeah.
I'm coming I'm coming
Alright, so peace.
Peace.
ไม่ไม่ใช่เป็นไฟ Freeze. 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 Freeze, bro. Freeze, bro. Fireball.
<laughs> Magic missile. <laughs>
ที่เลย
I'm sorry, bro.
อีกแล้วเหรอ
Fireball. Oh shit, แป๊บนึง
โอ้
Fireball.
เฮ้ยเขา
Fireball
Fiery balls.
ไอ้
โอ้ย
Bro, oh my god.
Freeze.
Please.
Oh shit, you're not gonna freeze.
ไม่จริงไม่ตาย
Freeze.
Fireball.
Ha ha. Fireball.
อ่าเจ็บจริงๆ
Magic missile.
Fireball
มูฮ่าฮ่า Give me that shit, man. Give me your shit. เอ้ยขอขอแรกหน่อยขอแรกหน่อยขอแรกหน่อย
อะไรวะ
ฟีช
ไอ้
วีซี
อ๋อได้ละได้ละได้ละ
อ๋อมีจุดติดตามแล้วอ่ะ
เฮ้ยกูกูไม่ได้เวทสักอันเลยอะขอเวทอันหนึ่งดิกูจ่ายหนังสือเวทของกูทิ้งไปแล้วอะเฮ้ยอยู่ด้านซ้ายอะไรอยู่ด้านขวา
ฟีช ฟีช
อะไรอ่ะ
อ่ะ
เอามึงจะกูแลกอยู่ไอ้ควายเอ้ยใครฟีใส่ตุ๊กตาเนี่ย
อะไร อะไรกันกันเลย
Peace.
เฮ้ย
Magic Missile
Fireball
Peace.
นี่กูวิ่งเลยกูวิ่ง
Fireball
Freeze.
Magic Missile
<laughs> กูวิ่งเอาคบเพลิงไปตีเลย Come on man Come here
Freeze
ตาย
เอาบ้านเบียร์
จ้า
Freeze
Fireball.
อ้าว Fireball
Fireball.
<laughs> Come here
Magic missile.
Come here Get your ass back here bitch
Magic missile.
No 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 no
No, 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 no.
Get your ass back here โดนไฟกูโดนไฟกูนี่นี่
Magic missile.
Magic Missile
นี่นี่โดนไฟกู เผาตูดโดนไฟกูเผา
Magic missile.
Fireball
เอือ
เมจิมิส
Fireball.
เออไม่ได้อย่างงี้สิวะ
Freeze.
Thunderbolt
เร็วเลือกคุณน้อย
Fireball.
Magic Missile
นี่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 เดี๋ยวเจอเวทนี้เวทในตำนาน
Magic missile.
Rock อ่ะ shit
Freeze
Divine Blight
ไปไหน Freeze
เอา
ว้าว
โอ้
อะไร
แสงสว่าง
ฮัลโหล
ไปไหนแล้ว
ไอเวทนี้มันดีว่ะ
สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้า Thunderbolt
Fireball
ไฟบอล
Fireball.
Thunderbolt
Freeze
Thunderbolt
Freeze.
ก็บักลง
ด่า
จิก missile
ลงมาแล้ว
Fireball
ช่วยด้วยไอ้บอมไอ้บอมไอ้บอมเก็บเก็บของกูไปเก็บของกูไป
อยากแม่ง
ไฟบอล
Magic Missile Magic Missile
อืมอ่อนเลย
ใครมีฮิวไอ้บอมมีฮิวไม่ใช่หรอ
ไวซี่ไม่มี
บอมมีฮิวปะ
ไม่มีได้ของใครมาไม่รู้
ดีไว้อะใครมีใครมีดีไวไลท์อะ
มีแต่ Thunderbolt อะ
ไม่มี
เอา Thunderbolt เดียวตาย <laughs> หมดเลย แล้วมึงถือ
มึงจะพูดอะไรไม่เหี้ยเลย
แล้วมึงถือ thunderbolt ไปทำเหี้ยอะไรถ้ามึงจะพูดอ่ะ
Fireball
โอ้ยเหี้ยโดนกูเอง
อยู่ไหนวะ
นี่ magic missile
อยู่ไหน ตัวหน่อยอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
นี่
Fireball
ไหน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 
Freeze freeze freeze
หาไม่เจอ
เฮ้
freeze
ยวอล
เอ้ยขอจับหน่อย
fireball
freeze
magic
ขอจับหน่อย freeze
magic missile
fireball
Magic
no no
จับไม่โดนว่ะ
missile
Magic Missile ปิ้ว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 เอาไม่โดน
Fireball
please
Magic Missile
Magic Missile
อุ้ยไม่โดน
Magic Missile Magic Missile
magic missile
Magic Missile
magic missile
Magic Missile Magic Missile ไอ้เชี่ยต้องเรียกอย่างนี้ถึงจะออกแม่เยส
fireball magic missile
Fireball
magic missile
Boom
Fireball
please
Magic missile
เฮ้ย freeze get on the ground get on the ground freeze อ่า
magic missile
Freeze
fuck
fireball
ว้า
Magic Missile
Magic Missile Magic มิดขวา
Fireball
Magic มิดหน้า Magic มิดหลัง
Magic Missile
Fireball เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
Magic missile
freeze
Magic missile
freeze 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 กูพูดจนน้ำลายกูจะไหลแล้วอะ
Magic missile
Fireball Fireball
Magic Missile
Fireball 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 บุ้ม กูพูดน้ำลายจนจนน้ำลายกูจะไหลแล้วเนี่ย พี่จ๋า มีอะไรให้รู้บ้างเนี่ย ไม่มีนี่หว่า
กูไม่ตาย กูจะไม่ตาย
Fireball Hello
Fireball
<laughs>
<laughs> Magic missile
ไอ้หยุดเดี๋ยวนี้
Fireball
Magic missile
Freeze get on the ground freeze get on the ground oh shit
Magic missile
Magic missile
Magic missile ไอ้อย่าทำก
Please Please
ู
Fireball
ไอ้
Freeze
Magic missile
อ่าเนี่ย
Magic
ปิ้วปิ้วปิ้ว
fireball
bitch
Magic Missile
ตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
Fireball
ไปไหนแล้ว
โอ้
oh shit
อ่า
เฮ้ยโอ้ยเชี่ยโดนเอาเพโดนตุยหลัง
เอาขึ้นมาใหม่
Fireball
Low
Fish
เงี้ยว
Low
เฮ้ย ยอมแพ้ซะเถอะเพื่อนของนายนะตายหมดแล้ว
Low
โอ้ยยอมแพ้ซะเถอะสหาย
กูไม่เจอใครเลยวะ
Magic Missile ได้
Fireball
ทำไมฉันไม่เจอใครเลย
เออมันอยู่ทางนั้นอะ Fireball
Please
ไม่จริงไม่ใช่
Please ไม่ไม่ได้
<laughs> ไม่ไม่ freeze ไม่ freeze เย้ <laughs> เกมแม่งอย่างปั่นกูอย่างชอบ
ไอ้เหี้ยลุม เอ้ยเดี๋ยวนั้นเรื่องมันลดด้วยเปล่าวะ
こんにちは be weird
ไม่รู้
Hello I behind you man
Fireball
เฮ้ย
อ๋อ
Fireball
sorry sorry sorry
เฮ้ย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 อ่าใจเย็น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 
ว้าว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 โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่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 
อ่าเย็นละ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 
นี่นี่ดูดูดูลูกดูลูกผมดูลูกผมดูลูกผม
เอ้ยดูดูดูนี่กูบินนี่กูบินได
น่ารักป่ะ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 ใช้ไงก็ไม่รู้อะ
้
ตัวยังวะกูก็โดดแล้วล่ะนาน
ว้าย Magic Missile ปิ้ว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 อ่าฮ่า you miss
Magic missile
Fireball
Magic missile
Fireball Fireball Boom เนี่ย <laughs> Give me your shit man Give me your shit
Magic missile
Fireball
เดี๋ยวนะ
เอาแล้วใครวะเพื่อน
นี่กับเพื่อน
Magic
เอ้ย Fireball Fireball
Fireball
Boom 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 boom
Magic missile
Fireball
Fireball
Magic missile
Magic Missile
Fireball
Fireball Fireball
Magic
Magic Missile Fireball Magic Missile Give me your shit man Give me your shit เฮ้ยเฮ้ยบอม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 เอ้ยโยเอ้ยโย man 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 yo yo check this out check this out เฮ้ยบอมอย่าพึ่งบอมอย่าพึ่งบอมอย่าพึ่งเออ
Oh my god
เอ้ยบอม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 ลุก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 ดูดิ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  D Y Blight
โอ้นี่คิว
<laughs> ร็อก
ส
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย Fireball
Magic missile
บูมเฮ้ยทำไมวะทำไมวะฮะ Magic Missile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  ดูดู
กูจะตายกูจะตายไม่ใช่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 
เอาไอ้เหี้ยฆ่ากันเอง
ตัวเล็กนี่มันเดินตามนี่คืออะไร
เหี่ยวไม่โดนหรอกนะติดรั้ว
โฮ Magic missile
อ่าฮะแกหนีได้แต่แกซ่อนไม่ได้หรอกนะอะ Fireball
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 อ๋ออ๋อ
จะหนีไปไหน Magic Missile มันไม่ออกอ่ะ spell slot กูหมดเหรอวะ Magic Missile โอเคออกละ
Fireball
Fireball เปิดเพลงอะพ่อมึง
Fireball
เฮ้ยแกเป็นใครกันอะ Fireball เงี้ยว
Fireball ไม่ใช่ missile
ไม่โดนหรอก
Fireball
Magic Missile
ไม่โดนเลย
ปิ้วปิ้วปิ้ว bitch
ไม่ใช่ missile
Magic Missile
อะ Fireball
Magic Missile
กระสุนกงจักรนาคาสลาตันไอ้เหี้ยอะไรก็ได้ Fireball เงี้ยว
Magic Missile
Magic Missile ปิ้ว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  bitch เฮ้ยมาดีดิระยะเผาขน Fireball ดีนะไม่ออกไม่งั้นโดนตัวเองไอ้เหี้ย
Magic missile
Fireball อ่า Thunderbolt <laughs> เฮ้ย อะไรอะขอหน่อย เฮ้ย มา อย่า อย่าเพิ่งเดี๋ยวช่วยด้วย Fireball
ดาบเฉย
ฮ่าฮ่ารูทเลยไหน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 ดาบเมื่อกี้เท่มากอะไหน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 มันอยู่ไหน
Chill, chill, chill,
Fireball
เอ้ย shit
bro.
เฮ้ยรับ
Fireball.
เฮ้ยเฮ้ยเอา fireball เฮ้ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
Missile.
Fireball
เวทมหาเทพ
Magic Missile
อยู่ไหนวะ Thunderbolt
Magic Missile
Magic Missile
Thunderbolt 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 บึ้ม
Freeze.
Magic Missile Fireball
เวทมหาเทพกูเลยอันเนี้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยแล้วดาบเล่มนั้นอยู่ไหนอะอยากได้ <laughs> นายขายเอามาหน่อย <laughs> โคตรเท่เลย
เสร็จแล้วล่ะต้องหาอีกคนหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยนายเราเห็นนาย
Fireball
missile
Fireball
Magic Missile
Fireball
Fireball
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตัวสุดท้ายคือ
<laughs> นายหนีได้แต่ซ่อนไม่ได้หรอกนะ Thunderbolt
Magic Missile
Thunderbolt
มาตัวเดี๋ยวนี้
Fireball
ไฟ
Fireball
Freeze
Fireball
Fireball
Magic Missile
Magic Missile
บูม
คาถา
Magic Missile
เขาเรียกว่าหมาหม
Magic Missile
ู เขาเรียกว่าหมาหมู
Fireball Fireball
<laughs> Thunderbolt bitch <laughs> คายบอมตาย <laughs>